สวัสดียามเช้า วันนี้สิพาแกงหวายพี่น้อง มาชมขั้นตอนการแกงหวายเนาะ มันอัน มันแลพี่น้อง ก็เลยอัน ซื้อถุงมือเนาะเนี่ยเขาก็สิปอกออกสักก่อน ปอกเปลือกแข็งๆออกก่อน ก่อนสิได้กินมันมีแม่ของง่ายเด้พี่น้องแกงหวาย คนคือมากแท้หรอ มันก็ขมเด้มันมีได้แซ่บเด้อันนี้โอ้ยมันมีได้หวานเนี่ย <laughs> เนี่ย เราก็สิมาตัดแช่น้ำ ถ้าก่อนเราจังสิไปต้มเนาะ ที่เสือถุงมือนี่แม่นอย่างดอกหวายนะมันมันมันเขียว ตัดแช่น้ำซะก่อน ก็สิปอกแล้วเนาะ น้ำยานางกะย่องไว้แล้วมันหนาว ต้องย่องไว้แต่เมื่อวานนี้ มันเย็นมือ กินเป็นบ่จ้าแกงหวาย บางคนก็กินไม่เป็นเนาะ บางคนก็ว่าโอ้ยจักแกงจักอีหยังเนาะ แกงหวายใส่เห็ดฟาง นึ่งข้าวอยู่มีท่านได้ ก็เลยปอกแช่น้ำไว้ก่อน กินไปเนาะผู้เฒ่าผู้แก่พากินพ่อแม่พากินแล้วก็กินไป <coughs> โอ้ย หนาวแล้วดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> จะไออย่างหรอกไอลืบอยู่บ่นี่ฮะ ยายละอ่อนนี่มากคักแกงหวายแกงหน่อไม้ แกงเห็ด อ้อมก่อนนะจ๊ะ หวายนี่ก็สิอ้อมคือกันกับหน่อไม้เนี่ย อ้อมก่อน แล้วเราค่อยแกง ใส่น้ำย่านางลงไป นี่เห็ดฟางได้พี่น้องที่เรารวนไว้แล้ว เห็ดฟาง ว่าจะใส่ฟักทองไหนหาฟักทอง ฟักทองมาอยู่เนี่ย สูตรเด็ด สูตรเด็ดน้ำล้างครก สูตรเด็ดน้ำล้างครก นี่เราก็จะเติม เครื่องปรุง เครื่องปรุงเราก็จะขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้านัวๆเนาะ ขันแกงแบบนี้น่ะ เสืออยู่จากปลาร้านะ แกงวายแกงหน่อไม้เนาะ แกงอ่อม น้ำปลาหน่อยนึง ตามชอบใจ ผงนัว เนี่ยใส่ช้อนชาหนึ่ง ตามชอบใจ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ผัก ผักขาพี่น้องผักเน่าผู้ไทยเอื้นผักเน่าเนาะ ผักชะอมนะ ใส่ลงไป ก็ผักอีตู ที่จริงกันเสิร์ฟผักชะอมเนาะผักขาแล้วเขาไม่ต้องเสิร์ฟ ผักอีตูก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้มัน มันมักเนาะพี่น้อง มันก็สิออกมารสชาติ แซ่บๆแกงหวาย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี เสร็จแล้วจ้า นี่ไอทวนๆเลยนี่ เห็ดเฟืองได้พี่น้องมีแม่นเห็ดเพาะได้นี่ เห็ดฟางได้นี่ไม่ใช่เห็ดเพาะได้นี่เนี่ย มาเด้อมาสดนำกันเด้อบัดนี้ มาสดด้วยกันเด้อนี่มันแซ่บแซ่บแท้ได้นี่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แกงซื้อผักเหน่าเนาะ ผักเหน่าก็คือผักขา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ